สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพจโภชนาการบำบัดทุกทุกท่านสำหรับคลิปนี้ผมได้นำเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับน้ำมันรำข้าวบอกเล่าถึงสรรพคุณอันสุดยอดของเขาว่ามันสุดยอดอย่างไรบ้าง น้ำมันรำข้าวมีสารอาหารหลายชนิดเช่น โปรตีนวิตามินใยอาหารขณะที่น้ำมันรำข้าวประกอบไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระหลายชนิด ตัวที่สำคัญชื่อว่าโอริซานอล ซึ่งสามารถต้านอนุมูลอิสระได้ดีกว่าวิตามินอีได้ถึงหกเท่าเลยทีเดียวนะครับและยังประกอบไปด้วยกรดไขมันที่ดีต่อร่างกายสูงถึงร้อยละห้าสิบจึงได้รับเลือกเป็นน้ำมันที่ดีที่สุดในขณะนี้ น้ำมันรำข้าว ขึ้นชื่อว่าทางเลือกใหม่ของหัวใจที่แข็งแรง ช่วยอะไรบ้างครับช่วยบำรุงผิวพรรณ ช่วยให้ผิวพรรณเนียนสดใสเปล่งปลั่ง ช่วยบำรุงสมองบำรุงประสาทป้องกันอัลไซเมอร์ ช่วยลดระดับไขมัน LDL ช่วยเพิ่มระดับของ HDL นะครับช่วยลดระดับไขมันไตรกลีเซอไรด์ ช่วยลดไขมันที่สะสมส่วนต่างๆของร่างกาย ช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือด มีสารเมลาโทนินช่วยให้นอนหลับสบายนะครับช่วยบำรุงสายตาเรื่องสายตาพร่าฟาง ป้องกันโรคร้ายได้หลายชนิดครับ เมื่อท่านทราบแล้วครับว่าน้ำมันรำข้าวมันไม่ดีขนาดนี้ท่านต้องรีบไปหามาไว้รับประทานได้แล้วครับ หรือตามบริษัทต่างๆเขาก็มีการสกัดอัดเป็นแคปซูลไว้จำหน่ายเป็นรูปแบบอาหารเสริมก็มีเยอะแยะมากมายท่านต้องรีบไปหามาไว้รับประทานได้แล้วครับหรือจะ inbox มาสอบถามกับผมอาจารย์สังคมผลชมได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม เจ็ด หก หก สี่ สาม เจ็ด ได้ตลอดเวลา สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจทำคลิปใหม่ๆต่อไปสำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้เพียงแค่เท่านี้ครับสวัสดีครับ